สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กู้สตอรี่รายการที่จะทำให้เรื่องกู้กลายเป็นเรื่องกู้กับผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์นะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและส่งผลกระทบกับเรื่องเงินเงินทองทองของเรานะครับ เรื่องมันเกิดจากอะไร
คือวันนั้นนั่งอยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ยแหละค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
แล้วอยู่ดีๆฟ้าก็ได้ยินเสียงปึ้ง ภาพที่เราเห็นตรงหน้าค่ะ คือคุณพ่ออะ หัวฟาดลงไปที่พื้น คุณหมอมาตรวจอาการประมาณ ห้าถึงสิบ นาที บางทีก็เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ค่ายา แล้วก็มีค่าอาหาร แล้วก็ค่าสถานที่ด้วยทุกอย่างคือเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยค่ะพี่หนุ่ม
อืม เรื่องราวของเหตุไม่คาดฝันนะครับ การเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่แหมไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับสำคัญคือว่าเมื่อเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระทบแต่เรื่องของสุขภาพเท่านั้นนะครับ มันกระทบกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะครับ